ทีเคเฮ้าส์ที่นี่มีแต่บ้านสวยๆ วันนี้นะครับขออนุญาตนำเสนอหมู่บ้านพฤกษาวิลล์ สี่สิบหกทับหนึ่ง นะครับโซนคลองหลวงคลองสามหลังนี้เลยครับคุณลูกค้าคุณผู้ชมที่น่ารักครับซึ่งบ้านตอนนี้ครับตกแต่งต่อเติมรีโนเวทใหม่ สวยงามน่าอยู่น่าเป็นเจ้าของมากๆเลยนะครับสำหรับโซนคลองหลวงคลองสามหลังนี้นะครับก็อย่าเชื่อผมนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนมาดูด้วยตาตนเองของคุณลูกค้าเลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวชมวิดีโอที่ผมจัดสวยๆให้ชมไปก่อนนะครับของจริงมาดูกันเลยนะครับ ครับ คุณแม่บ้านที่น่ารักของผมครับ ในส่วนของครัวนะครับทาง ทีเคเฮ้าส์เนี่ยเอาใจคุณแม่บ้านเป็นพิเศษทุกหลังอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะหลังนี้นะครับพิเศษสุดๆเลยสวยมากๆเลยครับคุณลูกค้าคุณผู้ชมครับเชิญเลยครับ ในส่วนของชั้นบนนะฮะก็จะมีทั้งหมดเนี่ยสามห้องนอนด้วยกันแล้วก็ หนึ่งห้องน้ำนะครับซึ่งข้างบนเนี่ยก็จะมี แอร์ติดตั้ง พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ ชั้นบน
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes.
ครับเป็นยังไงบ้างครับถูกอกถูกใจกันไหมฮะ ถ้าคุณลูกค้าคุณผู้ชมดูแล้วเนี่ยถูกอกถูกใจชอบใจนะครับติดต่อทีมงาน ทีเคเฮ้าส์ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอของท่านเลยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับความร่ำรวย จงเป็นของลูกค้าที่น่ารักของผมนะครับแล้วพบกับผมหลังต่อไป สวัสดีครับ